อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ เด็กๆชั้นม.2 ทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเรียงความนะคะ การเขียนเรียงความคืออะไร ไหนลองเด็กๆตอบคุณครูสิคะ ถูกต้องค่ะ การเขียนเรียงความคือการนำเรื่องประสบการณ์ของตัวเราหรือบุคคลที่เราสนใจ ประวัติของเขามาเขียนผ่านตัวหนังสือนะคะ การเขียนเรียงความมีองค์ประกอบอยู่ แค่3ข้อ 1 คือส่วนนำ เนื้อหา เนื้อเรื่องอะค่ะ แล้วก็สรุป มี3หัวข้อ ส่วนนำก็คือ การเขียนเรียงความให้มีความเป๊ะมีความปังนะคะ ก็คือเราสามารถหยิบบทเพลง คำสุภาษิต คำคม คำกลอน คติข้อคิดสามารถยกมาใส่ใน ส่วนนำของเราได้เลยนะคะ แต่ต้องสัมพันธ์กับเรื่องที่เราจะเขียนนะคะ 2เนื้อหา นักเรียนก็มีการต้องมีการย่อ